โอเค
ถ้าเป็นระดับการศึกษาของเราเราจะเอา ห้า คน เจ็ด คน สิบ คน สิบห้า คนได้ แต่ถ้าเป็นในระดับปริญญาโท ต้องเอาประมาณ สิบห้า คนหรือ ยี่สิบห้า คนขึ้น แต่ถ้าตามหลักเกณฑ์คือ ยี่สิบห้า คนขึ้นนะคะอาจารย์ ตามหลักเกณฑ์ที่ยอมรับได้ และปริญญาเอกก็ประมาณ ยี่สิบห้า คนขึ้น ได้ แต่ถ้าเป็นการเรียนการสอนสังคมศึกษาเขาเอาเป็นร้อย เขาจะเป็นกลุ่มร้อย เพราะจะต้องเป็นครูและนักเรียน ครูและนักเรียน อันนี้จะลำบากนะคะ จะลำบากกับนักศึกษา ดังนั้นถ้าใครอยากรู้เกณฑ์การวิจัยนะคะ ก็สามารถที่จะให้อาจารย์ yasothara สอนเพิ่มได้ว่า อาจารย์ถ้าอาตมาทำเรื่องแบบนี้ มันจะต้องมีกลุ่มตัวอย่างกี่คน แล้วก็กลุ่มไหน แล้วก็ต้องใช้ยังไง แล้วต้องไปสัมภาษณ์แบบไหน บางการสัมภาษณ์เราจะต้องแจกแบบสัมภาษณ์และให้เขาติ๊กให้เรา บางสัมภาษณ์เราจะต้องแจกแล้วก็ให้เขาเขียนแบบแบบสัมภาษณ์ให้เรา ไอ้นั้นก็จะเป็นการสรุปแบบง่าย แต่ถ้าตัวไหนที่เป็นการสัมภาษณ์แบบเชิงลึกที่เราจะต้องไปนั่งอยู่กับเขาเป็นวันๆ เราจะต้องนั่งในกรณีว่าคนนั้นเป็นคนเชี่ยวชาญ อย่างเช่น อาจารย์วรเทพต้องการที่จะมาพูดถึงเรื่องพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ แล้วเอานักวิชาการวัฒนธรรมเนี่ยเป็นคนมาพูดว่าไอเนี้ยมันคืออะไร แล้วจะใส่แบบสัมภาษณ์เนี้ย แบบนั้นอาจารย์ถึงมหาโยมอาจจะใช้เวลาในการสัมภาษณ์ สองชั่วโมง สามชั่วโมง ห้าชั่วโมง หรือเป็นวันก็มี อันเนี้ยกรณีแบบนี้คือกรณีแบบ แบบมันเชิงลึกมากเลยว่างานของฉันจะเสร็จได้เพราะคนนี้ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะปิดจ็อบได้นะอาจารย์ ปริญญาโทบางคนเล่นห้าปีก็มี อ่า การศึกษา ความเชื่อและพิธีกรรมการสะเดาะเคราะห์ของชาวไทยเขมร กรณีศึกษาวัด บ้านเดื่อพัฒนาวัดเนี่ยเขาชื่อบ้านบ้านเดื่อใช่ไหมโอเค ตำบลตานี อำเภอปราสาทตานีก็ออกไปทางโน้นเนาะ ทางโน้นนะคะ อ่า เควรเทพนะคะ เนี่ยนามสกุลสุขจิตเนี่ยนามสกุลเหมือนเพื่อนโยมเลย อาจารย์สมคิดสุขจิตที่สอนอยู่เนี่ย ทำไมเชื้อสุขจิตเนี่ยมันไป เยอะแยะ ทั่วตลาดขนาดนั้นน่ะ เพราะว่าเชื้อดีนะเนี่ยสุขจิตเนี่ย ไปอยู่บ้านไหนเนี่ยสุขจิตหมดเลย ฉันบอกว่า โอ้ยมันไม่มีนามสกุลอื่นมาปะมาปนบ้างเลยเหรอ ทำไมนามสกุลสุขจิตเนี่ยมันครองทั้ง ทั้ง ทั้งบางแท้นะ ไปกลุ่มไหนก็มีแต่สุขจิตเต็มไปหมดว่าอาจารย์ อาจารย์สมคิด ทำไมนามสกุลท่านเนี่ยมันไป เยอะแท้ <laughs> ว่างั้นอาจารย์ อาจารย์ที่มาบรรยายอยู่เนี่ยก็นามสกุลสุขจิตนะ อ่า โอเคนะคะ โยมจะดูเนาะ โอเคนะคะ อ่า คำสำคัญความเชื่อพิธีกรรม การสะเดาะเคราะห์ชาวไทยเขมร อ่า วัดบ้านเดื่อพัฒนา นะคะ แล้วก็จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นี่เป็นอีก เป็นอีกคำหนึ่งได้ไหม เป็นอีกคำหนึ่งเนาะ โอเค เป็นคำที่ห้านะคะ พื้นที่ นะคะ บทนำ
อาจารย์
บริบทจังหวัดสุรินทร์
แก้แล้วหรือเปล่าทำไมมันยังไม่มา
อันนี้ตัวเดิมนี่ใช่ไหม ตัวบทนำเนี่ยนะคะอาจารย์บทนำเนี่ยไปดูแบบของอาจารย์เขาศาลาเนาะ เขาศาลาเขาเขียนแบบแบบเรื่องของเขาบทนำเราจะต้องเขียนความเป็นมา ความสำคัญแล้วก็ปัญหาแล้วก็งานที่เราจะเอามาอ้างอิงได้จะต้องเป็นงานวิจัยเป็นหนังสือนะคะอย่าเพิ่งใส่แบบสัมภาษณ์นะคะ อ่าโอเคอันนี้ผ่านแล้วอันนี้ผ่านนะคะแบบนี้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 แล้วก็ขั้นตอนนะคะเกณฑ์ในการคัดเลือกนะคะผลศึกษาพบว่า อันนี้ใส่กลุ่มลงไปเห็นไหมอ่าโอเคในกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มชาติพันธุ์ไปเอาตัวแบบหนังสือของโยมมาลงแล้วก็อ้างนะคะ
ทำไมมันไม่ไปเดี๋ยว อาจารย์เปิดผิดหรือเปล่า
เอาก็ท่านบอกว่าตัวเก้าสองนี่
ลองไปดูใหม่
เนี่ยเก้าสอง
ลองไปดูเก้านั่นแหละ
เก้านี้เหรอ
เออ
ทีนี้เวลาส่งเข้ามาแล้วอาจารย์ช่วยดูให้อาตมาด้วยนะคะส่งเข้ามาปุ๊บโยมก็จะปรับปรับปรับแล้วก็ส่งไปนะคะ เหมือนเดิมนะอาจารย์ตัวเดิมนะ
ในระบุอยู่นี่ไม่ได้ ไม่ใช่ อ้าว อหย่างเนาะ
อ่าโอเคเราก็ว่ากันไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ผลการศึกษาพบว่าหนึ่งบริบททั่วไปจังหวัดสุรินทร์ลงกลุ่มชาติพันธุ์ลงภาษาและอัตลักษณ์นะคะวัตถุประสงค์ที่สองความเชื่อที่มาของความเชื่อเนี่ยก๊อปลงก๊อปลงก๊อปลงวาง
ก็แสดงว่าตอนแรกคีย์ไว้แล้ว คีย์ไว้หมดแล้วอ่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่
แล้วก็แปลงเป็นคำของเรานิดหนึ่งนะพิธีกรรมอันนี้เลยนะคะ
อันนี้พิมพ์แล้วอ่ะมันไม่ใช่แสดงว่ามันผิดที่ผิดอันผิดไฟล์
เนี่ย เนี่ยอันนี้น่าสนใจมากเลยเนี่ยไอเนี้ยไอเนี้ยทำเรื่องแบบเนี้ย
โอ้
คนที่สามารถศึกษาเรื่องอย่างนี้ได้เนี่ยถ้าเรียนต่อสาขาพระพุทธศาสนาเนี่ยโอ้ทำเรื่องนี้ได้แบบสบายมากเลยหนึ่งปู่ตาทำได้ไอเรื่องเนี้ยทำได้แหล่งท่องเที่ยวทางพุทธศาสนาทำได้ทุกเรื่องที่ให้ไปทำได้หมดเลยศาสตร์ทรงศาสตร์สวยนี่ได้หมดเลยอาจารย์ ศาสตร์สวยได้หมดเลยอาจารย์ส่งศาสตร์สวยมาหาโยมเด้อ เป็นไฟล์เด้อใครไฟล์นั้นอยู่กับใครคะ ยิ้มและตอบมา
อาจารย์
อยู่กับอาจารย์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 
อาจารย์ทอง
เอ่ออาจารย์อะไรนะ
กิตติคุณ
เอ่อกิตติคุณนะคะให้อาจารย์กิตติคุณส่งมาให้ดูนะคะเนาะ
อืม
และเราช่วยกันนะคะเราช่วยกันอันนี้เป็นภาพนะคะสราทล เป็นภาษาสลาธรรม ทีนี้เวลาเราพูดเป็นเป็นสำเนียงเขมรเขียนอักษรเขมรลงไปให้อาจารย์วงเล็บภาษาเขมรว่าสลาธรเนี่ยมันเขียนยังไง ใบไซใบสไรเนี่ยนะ จานโพ นะขันห้าอันนี้เป็นองค์ประกอบเนาะ ที่อยู่ในพิธีกรรมนะคะ
อาจารย์อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลงให้ใหม่นะเอาพอร์ตมาก็ได้ แต่ว่าอันนี้พิมพ์ไว้หมดแล้วอันนี้เกือบเสร็จหมดแล้วอ่ะ
อ่าฮะมาใส่มา
เดี๋ยวเอาพอร์ตมา เออ เอาอะไรมาวะ
นะเราเป็นอาจารย์นะเวลาลูกหลานทำผิดเราก็ผิดเสมอนั่นแหละนะลูกไม่เคยผิดหลานไม่เคยผิดหรอกนะคะอาจารย์ไหนเสร็จแล้วพระอาจารย์มีไฟล์ Word ไหม
ยังยัง
นะถ้าอย่างนั้นส่งไฟล์ Word แต่ละท่านแต่ละคนนะคะเริ่มรวบรวมเรียบเรียงโน่นนี่นั่นไว้หมดแล้วแต่ตัวที่ได้จริงๆคือพื้นที่ของท่านแล้วรีบส่งมาแล้วก็เรียบเรียงมานะคะให้โยมดูแล้วโยมจะช่วยปรับปรับแล้วก็โยมบอกว่าตรงเนี้ยแล้วก็จะเขียนเป็นสีแดงไปว่าให้ท่านอาจารย์ไปเอาเนื้อหาตรงไหนมาใส่มาใส่มาใส่แล้วก็อ้างอิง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  นะคะแล้วเราก็จะได้รู้สึกว่าอ๋อเรารู้วิธีทำแล้วว่าอาจารย์ให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ จะเสร็จเสร็จแล้วนะไหนวันไหนจะต้องนำเสนออีกอาจารย์เขาสลาเดี๋ยวถ้าท่านอาจารย์เอาภาพเอาอะไรมาใส่สรุปเสร็จแล้วอาจารย์ทำ PowerPoint เลยนะคะอาจารย์ทำ PowerPoint แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ในอาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ถัดไปเนี่ยสามารถเดือนหน้าเนี่ย เป็นเดือนของการนำเสนองานแล้วนะคะพยมจะต้องให้สอบสอบปลายภาคนะคะสอบปลายภาคหนึ่งวันแล้วก็สอบกลางภาคนะคะ สอบกลางภาคนี้ค่อนข้างจะ ใช้เวลานิดหนึ่งเพราะทุกคนจะต้องเข้ามาใครใครที่สามารถเข้ามานี้ได้บ้างอาจารย์ เข้ามาทาง ทาง
E-learning
ฮะซูมอะ
Zoom
ซูมแล้วก็อัดซูมซูมแล้วต้องอัดซูมนะ
ไม่ได้
เข้าสอบนะ
มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้มันต้องปิด
เดี๋ยวโยมจะลองเอาเป็นซูมของโยมดูเนาะเพราะว่าคนหนึ่งจะให้บรรยายแค่สามสิบนาทีให้พูดตัวเองก็ไปปริ้นเอกสารมาแล้วไป อ่านมาเลยหนึ่งเดือนงานตัวเองหรือประมาณห้าวันสิบวันเปิดอ่านเปิดอ่านเปิดอ่าน วันนี้อาจารย์วรเทพโยมก็จะส่งลิงก์ไปให้อาจารย์วรเทพปิ้งลงไป นะคะแต่ว่าคนไหนก็ตามที่จะเข้ามาดูกดเข้ามาได้แต่อย่าเปิดไมค์ ปิดไมค์แล้วดูฟังเฉยๆฟังเวลาอาจารย์วรเทพนำเสนองานอาจารย์วรเทพก็เริ่มนำเสนองานแล้วนำเรียนอาจารย์ดร yasothara Siripapraphakornอาตมาภาพชื่อสกุล อยู่สาขาไหนอยู่หลักสูตรไหนตอนนี้จะมานำเสนอพิธีกรรมการสะเดาะเคราะห์มันเป็นอย่างนี้และท่านก็พูดมาเลยของท่าน นะถ้าท่านต้องการจะนำเสนอด้วยท่านก็เปิดนำเสนอหรือใส่พงใส่ภาพมานำเสนอท่านก็พูดไปนะฮะแล้วเวลาท่านพูดจบแล้วอาตมาภาพก็ขอยุติการนำเสนอและสรุปผลการศึกษาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพรและโยมก็จะถามท่านอาจารย์วรเทพคะ มีชาวต่างประเทศเขามาเคยสะเดาะเคราะห์ไหมนะเป็นการถามตอบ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 จนโยมรู้สึกว่าโยมหายสงสัยแล้วและโยมก็อาจจะให้ท่านอธิบายเรื่องว่ามรดกภูมิปัญญาเนี่ยมันคือยังไง มันมีประโยชน์ยังไง มันมีประโยชน์กับชาวบ้านไหม มันมีประโยชน์กับศาสนาไหม แบบไหนให้ท่านสรุปมา เมื่อท่านสรุปมาเสร็จแล้วปุ๊บ อ้าวยุติ แล้วโยมก็จบปุ๊บ โยมก็จะ record ปิด job นะคะ ถ้าท่านต่อไปท่านไหนจะมาสอบ สมมติว่าหลวงพ่อต้องการเข้าบรรยาย อาจเป็น record โยมจะส่งให้เอง โยมจะส่งลิงก์นั้นให้ท่านเอง แล้วท่านก็กดลิงก์เข้ามา แล้วโยมก็จะกดปิดของโยมเอง เอาอย่างนี้ไหม เนาะ เอาแบบนี้ดีกว่า ตอนที่แบบตัวต่อตัวนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ โอเค โฟลเดอร์ใหม่เนาะ
ได้
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ได้ อ่าว่างเปล่า
ท่านก๊อปใหม่ซิ
อาจารย์ก๊อปใหม่อาจารย์ก๊อปใหม่ ลองก๊อปใหม่ดู
มันเร็วเกินไปหรือเปล่า
แน่นอน
มีไหม
เดี๋ยวอาจารย์ออกไปนิดนึง
ไฟไฟขาดแล้ว
ไฟ อยู่ข้างนอกหรือเปล่าเดี๋ยวลองเลื่อนเลื่อนดู หมดแค่นั้นเหรอ นั่นน่ะ
ตัวไหนอะรูปที่เจ็ด
นั่นน่ะ
วิจัย
เสียบอีกแล้วเหรอ
งานปสส
อาจารย์เดี๋ยวประกอบมาให้ ทำไมมันไม่ไป
เสียบเข้าเสียบออกอยู่ในของฉันหลวมหมด โอ้ยกว่าจะจบแต่ละท่านเนี่ยเสียบกี่ครั้งแล้วกี่รุ่นมาแล้วเนี่ยโอ้โหรูนี่เสียบอย่างเดียวเลย <laughs> ดังนั้นเวลาวันที่ท่านจะมานำเสนอ PowerPoint ใครมีคอมพิวเตอร์จะใช้คอมพิวเตอร์ของใคร ให้ส่งงานมาให้อาจารย์หนึ่งชุด และส่งงานไปให้เพื่อนของเราแล้วเขาจะโหลดไว้ พอถึงเวลาปุ๊บมาตั้งเครื่องปุ๊บ เขาก็จะได้เปิดแต่ละงานของแต่ละคน แต่ละคนก็เตรียมตัวที่จะนำเสนอเลยนะคะ แต่จะต้องถ่ายเอกสารให้อาจารย์หนึ่งชุดด้วยเสมอ นะคะ สมมติว่าวันนี้อาจารย์วรเทพจะมานำเสนองานของตัวเองผ่าน PowerPoint แล้วอาจารย์ก็ปริ้นออกมาหนึ่งเอกสารส่งงาน แต่อาจารย์ส่งงานนี้ก็จะส่งหนึ่งบทความเป็นไฟล์ Word และไฟล์ พี ดี เอฟ สอง PowerPoint สื่อการนำเสนอส่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ จนโยมแบบว่าโอเคผ่านแล้วอาจารย์ สื่อนำเสนอผ่านแล้วอาจารย์ ท่านมานำเสนอได้เลยนะเนี่ยท่านก็เตรียมตัวที่จะนำเสนอเลยนะคะ ในวันนั้นก็คือจะเป็นการนำเสนอทั้งวันเนาะค่ะเนาะ นะ การนำเสนอทั้งวัน บางทีโยมอาจจะขอ ขอเวลาตอนเช้าถึงตอนเย็น ขอวันหนึ่งกับอาจารย์ในวันเสาร์
อื
นะในวันเสาร์ในช่วงหนึ่งวันนี้จะเป็นการนำเสนอของทุกคนนะมาเลยทุกคนต้องเตรียมตัวนำเสนอเลยตอนเช้าเอาสักประมาณสี่ท่านตอนบ่ายสักประมาณห้าท่านเพราะมีทั้งหมดเก้าเนาะมีทั้งหมดเก้านะแต่ละคนก็นำเสนอนะคะแล้วก็ทานอาหารร่วมกันโน่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็ขึ้นมานำเสนอฉะนั้นให้การนำเสนอแต่ละคนแต่ละท่านนั้นให้นำเสนอท่านละยี่สิบห้านาที นะคะยี่สิบห้านาทีโดยการจัดห้องประชุมในการนำเสนอ อ่าก็คือโต๊ะนำเสนออยู่กลางแล้วก็จัดเป็นตัว U วันนี้จะเป็นการนำเสนอแบบตัว U นะคะดังนั้นให้ หัวหน้าห้องเลขาห้องจัดบริบทเป็นตัว U นะคะแล้วก็เรียงการนำเสนอของแต่ละคนมาว่าใครจะนำเสนอก่อนใครจะนำเสนอหลัง นะคะอ่าแล้วโยมจะ หาผู้เชี่ยวชาญในการมาดูงานของเราด้วยหนึ่งท่านเพราะว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งวันในการนำเสนอฉะนั้นอาจารย์จะต้องขอเวลาของอาจารย์อีกอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะต้องทำเรื่องการขอนะคะ อาจารย์ดูวิดีโอหน่อยสิ นะคะบางคนก็บอกไม่เข้าใจไม่เข้าใจหาที่จะมาก็ไม่ได้บอกอาจารย์ถ่ายอะไรไม่มีวิดีโอให้ดูเลย
โอเค
Where this new folder right
ได้ไอ้นั่นอ่ะ
this
ไม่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 
folder ใหม่
ไม่ไม่ไม่ลงมา เออนั่นภาพวิจัยอ่ะ นั่นแหละของเดือนที่แล้วนั่นแหละ
อ่าเรามาดูงานของ
อ่าขออภัยไม่สามารถเปิดได้เมื่อกี้ยังเปิดได้อยู่เลย เอามันเป็นอย่าง
อ่ะท่านลองเอาเครื่องของท่านมาเปิดดูซิได้ไหม
เอามันเป็นอย่างนั้น
อ่า
การ
แล้วก็ส่ง
โอ้ยเอาเป็นอย่างเนาะ
มันเสียบไม่แน่นหรือเปล่า
นั่นแหละ
ถ้ามันโฟลเดอร์เดิมไม่มามันต้อง
เออเป็นอย่างเนาะ เออ
ตอนนี้เวลาใครจะส่งงานนะ ใครจะส่งงานมาให้อาจารย์ดูนะคะ ให้ส่ง
สอง
ให้ส่งทางไลน์นะ แล้วโยมจะโหลด โหลด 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 โหลดไว้แล้วมาเปิดนะคะ ไม่ให้เอาแบบของเสียบมานะ โยมไม่ให้เสียบโยมนะ
ไม่อยากเสียอยู่
ห้ามมาเสียบโยมเด็ดขาด อ่า โอเค
เสียอยู่
จะมาขอเสียบว่าโยมขอเสียบหน่อยได้ไหมไม่ได้ ต้องส่งไปให้เพื่อนและให้เพื่อนส่งมาให้โยมอาจารย์นะคะ
เสีย วัดสว่างเสียบไปเพื่อน
บ่
วัดสว่างมาเสียบ ก็เสียบเลย
ซอยอย่างเดียว
อ่า ทีนี้เราจะดูงานของอาจารย์วรเทพเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะพักยกนะคะเนาะ
เดี๋ยวไปทำอะไร ไม่บ่เป็นเด้อเข้ามาวิ่งเรียนซะ ดีๆทำเป็นไหม ทำเป็นซอย ยังยังไม่ ไปแบบไปแบบ
สดสดร้อน
ไปแบบธีรพงศ์ ธีรพงศ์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 นั่งใหญ่ๆธีรพงศ์นั่งใหญ่ๆบุหรี่ไม่คืนนะซอง ไม่งั้นผมขึ้นภาษานะบอกนะ ผมก็ไม่รู้จัก
โอเค
บ่สนหรอก
ค่ะ
เห็นไหมส่งอังกฤษแล้วนะ
การศึกษาความเชื่อและพิธีกรรมการสะเดาะเคราะห์ของชาวไทยเขมรนะคะ
ผ้าใส่ก็พอรองเท้า แค่นี้ใส่ไม่โดน
กรณีศึกษาวัดบ้านเดื่อนะคะ ตำบลนาดี อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ โอเค เราขยายนิดหนึ่งนะ โอเคนะคะ อ่า อันนี้กรณีศึกษาพรรณนาวิเคราะห์นะคะ แบบที่เขาศาลา เดี๋ยวอาจารย์จะลงแบบเขาศาลาเนาะ แบบเขาศาลาว่าเขาศาลาเขาทำแบบนี้แบบนี้เขาศาลาจะเริ่มปิดจ็อบได้แล้วนะคะ อ่า abstract แล้ว
นั่นไงนั่นไง
อันนี้ความเป็นมานะคะ บริบททั่วไปของชุมชนชาวบ้านในละแวกวัดป่าบ้านเดื่อส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมรับจ้างทั่วไป
ถามว่า อันนี้ป้าไปใส่ได้กัน
ตัวพวกนี้จะต้องไปใส่ในเนื้อหาข้างข้างหลังเนาะ ต้องตัดออกนะ ตัวนี้นะคะ อาจารย์ในหนังสือของโยมมีพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ไหม
มันมีแต่เครื่องมืออะ
ฮะ
เครื่องมือมั้ง
เครื่องมือสะเดาะเคราะห์เหรอ
ใช่
แล้วโยมอาจารย์เขียนยังไงคะ บทนำ
ไม่รู้อ่ะมันไม่ไม่มีหรือเปล่า มันน่าจะไม่มี
ไม่เคยอ่านหรอกหนังสือฉันเนี่ย ฉันเชื่อเถอะ
มันไม่มี
ซื้อไปทำไมตั้งหลายบาทเนี่ยนะ ไม่เคยอ่านเลย
มันไม่มีมันไม่มีไม่มีบทนำมันมาถึงมันก็อะไรไม่รู้เลย
ฮะ
อะไรคืออะไร
ไม่รู้
ไม่เคยอ่านหรอกฉันเชื่อเธอ ถ้าอ่านจะไม่ใช่แบบนี้นะ โอเค
ผมกลัว
ตัวนี้จะต้องใส่ ต้องใส่อะไรคะ
ผมกลัว ผมกลัวมันหลอนครับ
ความ ความเป็นมา
มันล็อกเหรอ
ตรง นี้จะต้องใส่ความเป็นมา
มันล็อกเหรออาจารย์ล็อกไหม
ฮะ
มันล็อกไหม
ไม่ได้ล็อกนะ
พิมพ์ตัวอะไรเมื่อกี้
ปกติ พิมพ์ได้อยู่ พิมพ์ได้อยู่
ล็อกมันล็อกอยู่
ทำไมตรงนี้มันไม่น่าเต็มนะ อันนี้หน้าเต็ม แต่อันนี้เราเห็นนิดเดียว
มาทำการ
เป็นภาษาไทย <coughs>
ครับ
นะไป
อ่า โอเค
บ่ส่งครับ ไปเบิ่งดี
จ้า
บ่ส่ง เห็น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 
อ่า
ปานนี้บ่ส่ง
ตัวที่หนึ่ง อันนี้ใช้ได้นะคะ
ส่งแต่บัญชีบ่ฮะ
อันนี้จะพูดถึง
ส่งบัญชีบ่
ความเป็นมา
เออ
ความสำคัญ และปัญหา ตัวนี้
นะ
ใส่เลขหนึ่งไปเลย
แขนยาวปาน
พบ
เป็นตึงปานนั้นให้สำเร็จส่งไปซื่อ
ใส่เลขหนึ่งไปเลย
ยอดกับหงายท้องอีกบ่ส่ง อีหลี บ่ต้องมีไฟไฟเออแล้ว แล้วแล้วเนี่ย
ใส่เลขหนึ่งไปเลย ตัวนี้ใส่ความเป็นมา
แล้ว แล้ว
ความเป็นมาจะต้องพูดถึงแบบกว้างของบริบทพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ ว่าจังหวัดสุรินทร์มีวัฒนธรรมความเชื่อ ประเพณีพิธีกรรมที่หลากหลายเหลือเกิน โน่นนี่นั่นแล้วก็อ้างมา
ตอนนี้ผมก็
แล้วตัวที่สองก็คือ
เออ
หนึ่งความเป็นมา
เออ
สองความสำคัญ
คือว่า
ตัวนี้ตัวสองคือ
โฆษณาเนี่ย เอาเอา
ความสำคัญ
เออแม่น
ตัวนี้ใช้ได้ ตัวที่หนึ่งจะต้องไปหาเติมมานะ ตัวที่สองใช้ได้แล้ว ไม่ต้องเติมแล้วนะคะ อ่า ไม่ต้องเติมแล้ว
แล้วความเป็นมาก็อยู่ในนั้น
ไม่ได้ เพราะตัวนี้มันพูดถึงอะไรคะ
ได้
มันจะเริ่มต้นจากอะไร บริบททั่วไปของชุมชน วัดบ้านเดือพัฒนา มันจะเป็นความเป็นมาของบ้านเดือ มัน มัน มันเป็นพื้นที่ศึกษา
อาจารย์ อาจารย์ลองลงไปตั้งตรงที่ด็อกเตอร์ท่านสัมภาษณ์ท่านเล่าโดยสมัยพุทธนาเลยเตลิดเตลิดอาจารย์เตลิดทำไงฮะนั่นน่ะความเป็นมา
ในสมัยพุทธกาลยังมีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาใช่ไหม รัตนสูตรใช่ไหม นี่แหละ ตัวนี้แหละค่ะ อยู่ตัวที่สองถูกแล้ว
แล้วแล้วมันผิดไหมอาจารย์ตรงนี้
ตัวนี้มันอยู่ตัวที่สองถูกแล้ว
อันหนึ่งความเป็นมาความเป็นมาเอาความเป็นมาอะไร
ความเป็นมาใช่ไหมความเป็นมาเราก็จะกล่าวแบบนี้นะคะความเป็นมาเราจะกล่าวแบบนี้เราจะกล่าวว่า ในแถบอีสานใต้ มีพื้นที่ อยู่โดยรวมสมมติเนี้ยนะ หรือในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมความเชื่อประเพณีพิธีกรรม ในรอบปี สมัยแต่เดิมหรือขอบเขต ของพื้นที่จังหวัดสุรินทร์มีอาณาบริเวณพรมแดนแถบเทือกเขาพนมดงรัก การกั้นระหว่างราชอาณาจักรไทยและราชอาณาจักรกัมพูชา มีการได้รับอิทธิพลบทบาทจากวัฒนธรรมประเพณี ของทั้งสอง วงเล็บอ้างใครใครพูดแบบนี้หนังสือเล่มไหนบทความไหนวิจัยไหน แล้วก็พูดมาร่ายยาวร่ายยาวร่ายยาวมา จึงเห็นได้ว่าพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมีความเชื่อหรือมีอัตลักษณ์ทางความเชื่อประเพณีในเรื่องของ สิ่งเหนือธรรมชาติพูดผีวิญญาณต่างๆจบแล้วสมมติอย่างนี้นะ แล้วพอเรามันมาในหัวข้อตัวที่สองเนี่ย ลงตัวนี้เลยบริบททั่วไปของบ้านชุมชนบ้านเดือเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าท่านกำลังศึกษาบ้านเดือ เนี่ยบ้านเดือเนี่ยไม่ต้องแก้เลยแต่ว่าใส่เอกสารมาหน่อย มีเอกสารเขียนไหมใส่มาสัก สามสี่ คนนะคะแบบสัมภาษณ์ยังไม่ต้องใส่ตัดออกนะคะอ่าใส่แบบสัมภาษณ์ไม่ต้องต้องตัดออกแล้วก็ สรุป ไหนปัญหา
ฮะ
เนี่ยอะมนุษย์เนี่ยนู่นนี่นั่นประพรมสะเดาะเคราะห์เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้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 
อืม
อันนี้เป็นเนื้อหาตัวกลางแล้วเนื้อหาตัวสุดท้าย เนื้อหาตัวสุดท้าย ตัวนี้ท่านพูดถึงปัญหา โยมถึงบอกว่าท่านเห็นปัญหาอะไร ประเพณีพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์นี่กำลังจะหมดไปใช่ไหม หรือคนสมัยปัจจุบันเนี่ยไม่ไม่เข้าใจพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ใช่ไหมหรืออะไรท่านหาประเด็นใดประเด็นหนึ่งก็ได้ที่ท่านต้องการอยากจะศึกษาเรื่องนั้น ฮะ
ฮะ
นะคะ อ่าแล้ววัตถุประสงค์การศึกษาโอเคนะคะวิเคราะห์คำสอนที่ปรากฏในพิธีกรรมนะคะ ขอบเขตโน่นนี่นั่นโอเค เกณฑ์ศึกษาพบว่า เนี่ยบริบททั่วไปบ้านละแวงนี่เห็นไหมอันนี้ใส่ได้ไม่เป็นไรกลุ่มชาติพันธุ์ สวยคุยเราไปดูในหนังสือ วัตถุประสงค์ตัวที่สองตัวที่สามโอเคใส่ได้
ก็ใส่มาหมดแล้วแหละอาจารย์ อ่ะ ตามนั้นแหละความเชื่อความเชื่อ
พิธีกรรมเล็กเป็นพิธีกรรมที่ไม่ได้นัดหมายกับทางพระอาจารย์ไว้ก่อน ทางพระอาจารย์ก็สามารถทำให้ได้ ไม่ไม่ระเบียบพิธี จะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ คืออะไรอ่ะไม่ระเบียบพิธี
มีหรือเปล่าน่าจะมีแหละ
ฮะ
มี
อืม
อาจารย์นกเออมี
ระเบียบพิธี
เออ
จะไม่ยุ่งยากก็ได้ หรือมักไม่ยุ่งยากนะ
เลขสองเลขสอง
ระเบียบพิธ
ได้เอาซองไป
ี อาจะมีไม่มากนักอย่างนี้ก็ได้
เดี๋ยวไปส่ง